สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ เรื่องการอัปโหลดวิดีโอใน YouTube นะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยขอให้ทุกท่านเข้ามาตรงหน้า แอปของ YouTube นะครับ เข้าไปแล้วก็กดเข้าไปเลย พอกดไปแล้วเนี่ยมองด้านขวาบนสุดเนี่ยนะครับ ตัว J นะครับ จริงๆแล้วตัวนี้เป็น Account ของเราเองนะครับ คนที่ได้ลงทะเบียนกับ ทาง YouTube แล้วเนี่ย ก็จะมี Account ของตัวเองเนี่ยอยู่ตรงด้านขวาบนสุดทุกครั้งเลยนะครับ ไม่อยู่ขวาก็อยู่ซ้ายนะครับ โอเค ให้กด ตรง Account นี่นะครับ เสร็จแล้วหน้าที่ขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีรายละเอียดช่องของเราให้ดูคำว่าช่องของคุณนะครับช่องของคุณเห็นช่องของคุณปุ๊บกดเข้าไป คือปกติแล้วคนที่ลงทะเบียนกับทาง YouTube แล้วเนี่ยก็จะมีช่องของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ก็เป็นช่องทางในการที่เราจะอัปโหลดวีดีโอลงไปนะครับ โอเค สังเกตปุ่มบวกด้านล่างนี้นะครับ ปุ่มบวกด้านล่างนี้นะครับ กดเข้าไป เราจะเห็น ข้อความที่เรียกว่าการสร้างช็อต อัปโหลดวิดีโอถ่ายทอดสด การโพสต์ คือช็อตเนี่ย เราสามารถสร้างได้เลยนะครับเพราะว่าพอเปิดเข้าไปเนี่ย เราก็จะ เขาจะบอกว่า ให้เราเปิดหน้ากล้องซึ่งเราก็ไปเดินถ่ายอะไรก็ว่ากันไปเสร็จแล้วก็แต่อย่าเกิน1 นาทีนะครับมันจะสั้นมาก โอเค ออกมา ส่วนการสร้างโพสต์ข้างล่างเนี่ยมันต้องยืนยันตัวเองตัวตนก่อนนะครับถึงจะทำได้ ขั้นตอนเนี่ย พอแตะเข้าไปเนี่ยก็เขาจะอธิบายว่าทำยังไงบ้างโอเคตอนนี้เราจะมาอัปโหลดวิดีโอกันนะครับกดอัปโหลดวิดีโอเข้าไป ผมจะเลือกวิดีโอของผมลงไปนะครับ โอเคพอเลือกเสร็จปั๊บ เขาก็จะให้เราพิมพ์ข้อความว่าเราจะ ใส่ข้อความอะไรลงไปในวิดีโอของเรานะครับเป็นหัวเรื่องนะครับ ผมจะพิมพ์ว่าการปิด โฆษณา ใน มือถือ คืออันนี้พิมพ์คร่าวๆนะครับเพราะว่าเรายังแก้ไขได้นะครับ ถัดไป คำอธิบาย เราก็พิมพ์ไป คืออธิบายหัวข้อของเราแล้วฮะเช่นเราไปเที่ยวที่ไหนไปกับใครอะไรยังไง ร้านไหนไหนอาหารเป็นยังไงเขียนได้นะครับ การ ปิด โฆษณามือถือ อันนี้ผมใส่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเพราะว่าเรายังแก้ไขกันได้นะครับ ระดับการแชร์ตรงนี้จะฟิกเลยนะครับว่าเป็นสาธารณะแต่ว่าเราเองเนี่ยถ้าจะดูเองนะครับเราก็มากดว่าไม่เป็นสาธารณะ หรือมาเป็นส่วนตัวก็ได้นะครับไม่เป็นสาธารณะนี่หมายถึงว่าเราก็จะ ส่งลิงก์ ไปให้เพื่อน เพื่อนเราดูอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี่คือดูคนเดียวเลยนะครับโอเคกลับมา ก็มาอยู่สาธารณะ สถานที่ตั้งเนี่ยจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้นะครับคือถ้าจะระบุก็ระบุกดเข้าไประบุได้เลยนะครับแต่ อันนี้ผมจะไม่ระบุนะครับ เสร็จแล้วก็ กดข้างบนนะครับ ข้างบนสุด คำว่าถัดไป เขาจะถามมาว่าวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กหรือไม่ แต่ถ้าเป็นของเด็กเนี่ยคือหมายความว่า วิดีโอคุณเนี่ยอาจจะมีเด็กๆวิ่งไปวิ่งมาไอ้อย่างนี้ถือว่า สร้างมาเพื่อเด็กนะฮะตรงนี้ระวังนิดนึงแต่ของเราเนี่ยไม่วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กเราก็กดไป นะครับแล้วมากดข้างล่างนะครับคำว่าอัปโหลดวิดีโอ คือเขาจะใช้เวลาพักหนึ่งนะครับ อาจจะเสียเวลานิดนึง ประมาณส่วนใหญ่ก็จะประมาณสักนาที2นาทีแล้วครับขึ้นอยู่กับความยาวของวิดีโอ แต่ว่าในส่วนของเราเนี่ย วิดีโอของเราเนี่ยส่วนใหญ่ จะไม่เกิน15นาทีนะครับเพราะว่าถ้าเกิน15นาทีเนี่ย ก็ต้องไป กรอกข้อมูลปรับช่อง ถ้าเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นคำว่า อัปโหลดลงวิดีโอของคุณแล้ว แล้วก็เขาจะบอกว่าให้เราดูนะครับ ซึ่ง รายละเอียดต่างๆนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับ เราจะกดไปคำว่าจัดการวิดีโอ เอาละครับ วิดีโอของเราขึ้นมาแล้วนะครับ การปิดโฆษณาในมือถือ นะครับ เราไปกด 3 จุด ข้างหลังนะครับ กดป้าย เขาจะบอกว่า เรา มาติ๊กตรงคำว่าแก้ไข โอเค คือในส่วนของการแก้ไขเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้ที่ชื่อ คือพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ การปิดโฆษณาในมือถือ เราอาจจะพิมพ์เพิ่มเข้าไปหน่อยก็ว่าเป็น ซัมซุง อันนี้ก็โอเคนะครับ แล้วก็คำอธิบายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้ กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์นะครับ ส่วนสาธารณะโอเค ระดับการแชร์นะครับ ผู้ชม ไม่วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กโอเค สถานที่ตั้งถ้าอยากระบุกดเข้าไปเลย ตัวสำคัญสุดๆที่ผมจะแนะนำก็คือการเพิ่มแท็ก ตรงนี้นะฮะ คือเราต้องพิมพ์เพื่อที่ให้ วิดีโอเราเองเนี่ย ผู้ชมสามารถที่จะ หาเราได้ง่าย เช่นผม จะพิมพ์อย่างคำง่ายๆคำว่าปิด โฆษณา เสร็จแล้ว ให้ คอมมานะครับ พอคอมมาเข้าไป มันจะขึ้นมาว่าปิด โฆษณา รายละเอียดต่างๆนี้เราสามารถแก้ไขได้ทั้งหมดนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมคิดว่าทุกท่านคงพอจะเข้าใจในการ อัปโหลดในการที่จะ แก้ไขรายละเอียดนะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดแก้ไขรายละเอียดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ให้ไปกดบันทึกด้านบนนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในการทำวิดีโอของเรา โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้วันนี้ขอเอาแค่นี้ก่อนแล้วก็แล้วกันนะครับ